ต่อมานะคะเราจะทำการเปิดไฟหน้าจอกันนะคะ โดยกดเข้าที่ปุ่มรูปไฟนะคะ ในปุ่มที่สองค่ะ หน้าจอนะคะเขาก็จะทำการเปิดไฟให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเรานะคะกดปุ่มรูปไฟนะคะค้างไว้นะคะ ตัวเลเซอร์ชี้เป้านะคะ เขาก็จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ หากเราต้องการปิดเลเซอร์ชี้เป้าตรงนี้นะคะ ก็ให้กดปุ่มรูป สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะมาทำการแนะนำปุ่มฟังก์ชันการเข้าใช้งานต่างๆนะคะ ค่ะและสำหรับกล้องที่จะนำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCON รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบห้า ฟังก์ชัน SDR ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูปุ่มฟังก์ชันการเข้าใช้งานแต่ละปุ่มกันในคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะและสำหรับการแนะนำปุ่มฟังก์ชันการเข้าใช้งานนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ซึ่งเป็นปุ่มสีแดงค่ะให้เรากดเปิดเครื่องขึ้นมาได้เลยค่ะ ค่ะ และเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะคะ เขาจะให้เราทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมและลูกน้ำฟองยาวนะคะ แบบดิจิตอลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ทำการตั้งค่าเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะเราจะทำการเปิดไฟหน้าจอกันนะคะ โดยกดเข้าที่ปุ่มรูปไฟนะคะ ในปุ่มที่สองค่ะ หน้าจอนะคะ เขาก็จะทำการเปิดไฟให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเรานะคะกดปุ่มรูปไฟนะคะค้างไว้นะคะ ตัวเลเซอร์ชี้เป้านะคะ เขาก็จะแสดงขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้เลยค่ะ หากเราต้องการปิดเลเซอร์ชี้เป้าตรงนี้นะคะ ก็ให้กดปุ่มรูปไฟค้างไว้นะคะ ค่ะ และตัวเลเซอร์ชี้เป้าค่ะ เขาก็จะทำการปิดให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นปุ่มที่สามนะคะ ปุ่มรูปดาวหรือปุ่ม T star นะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆของตัวกล้องนะคะสำหรับบรรทัดแรกนะคะ ก็จะเป็นการเปิดค่าชดเชยของตัวกล้องนะคะ หรือ tilt sensor ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ทำการเปิดการใช้งานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะในบรรทัดที่สองนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการปรับความเข้มนะคะของแสงหน้าจอค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถใช้ลูกศรชี้ซ้ายและชี้ขวานะคะ เพื่อปรับความเข้มของหน้าจอนะคะ ได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะและสำหรับบรรทัดที่สามนะคะ ก็จะเป็นการปรับความเข้มของเส้นสายใยเลนตานะคะ ก็ให้เราใช้ลูกศรชี้ซ้ายและชี้ขวานะคะ ตรงนี้เพื่อปรับความเข้มของเส้นสายใยเลนตาได้เลยค่ะ บรรทัดที่สี่นะคะ บรรทัดสุดท้ายค่ะ ตรงนี้จะเป็นการเลือกชนิดของเป้านะคะสำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะ ก็มีให้เลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมดสามชนิดนะคะหนึ่งเลยค่ะ ก็จะเป็นการยิงแบบนอนปริซึมนะคะ และแบบที่สองนะคะ ก็จะเป็นการยิงแบบใช้เป้าปริซึมค่ะ แบบที่สามนะคะ แบบสุดท้ายค่ะ จะเป็นการยิงแบบแผ่นชีทนะคะ จากนั้นค่ะกด อี เอส ซี นะคะ เพื่อออกค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ปุ่มถัดไปนะคะ จะเป็นปุ่มตัวเลขและตัวอักษรนะคะ ตรงนี้นะคะให้นำไว้ป้อนข้อมูลต่างๆนะคะ เวลาที่เราจะใช้งานค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นปุ่มลูกศรชี้ซ้าย ชี้ขวา ชี้บน และชี้ล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่มในการเลือกใช้โปรแกรมและคำสั่งต่างๆนะคะ ถัดมาค่ะปุ่ม อี เอ็น ที นะคะ หรือปุ่ม Enter ค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มในการตกลงเข้าใช้งานนะคะ ในคำสั่งต่างๆค่ะ เราไปดูกันที่ปุ่มถัดไปนะคะ จะเป็นปุ่ม อี เอส ซี นะคะ ปุ่มสีขาวตรงนี้ค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มในการเคลียร์หน้าจอนะคะ และออกจากคำสั่งต่างๆนะคะ ปุ่มถัดมาค่ะ บี เอส นะคะ จะเป็นปุ่มในการลบข้อความนะคะ ต่อมานะคะ ปุ่มสีดำตรงนี้ค่ะ ปุ่มชิปนะคะ จะเป็นปุ่มในการเลือกชนิดของเป้านะคะ ให้เรากดเข้ามาได้เลยค่ะ ถัดมานะคะ จะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะคะ หรือปุ่มสีแดงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่สองและหน้าที่สามค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูกันที่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สี่ นะคะ ซึ่งเป็นปุ่มคีย์ลัดของเรานะคะ เอฟ หนึ่ง นะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะตรงกับคำสั่ง mask นะคะ ซึ่งเป็นปุ่มในการวัดระยะค่ะนะคะ เอฟ สอง ค่ะ จะตรงกับคำสั่ง เอส เอช วี นะคะ ซึ่งเป็นปุ่มในการเรียกดูค่า slope นะคะ และค่าระยะในแนวดิ่งค่ะ ถัดมานะที่ เอฟ สาม นะคะ จะตรงกับคำสั่งศูนย์เซตนะคะ ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นการเซตค่าองศาในแนวราบให้เป็นศูนย์นะคะ และ เอฟ สี่ นะคะ จะตรงกับคำสั่งโปรแกรม Coordinate นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่สองนะคะ โดยกดเข้าที่ปุ่มฟังก์ชันค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ก็จะตรงกับคำสั่งเมนูนะคะ ให้เรากดเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ และเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับโปรแกรมต่างๆนะคะสำหรับโปรแกรมในส่วนนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตให้ดูในคลิปต่อๆไปนะคะ ที่ เอฟ สอง นะคะ ก็จะตรงกับคำสั่งทิวนะคะ ซึ่งนำไว้เรียกดูลูกน้ำฟองกลมและลูกน้ำฟองยาวนะคะ และ เอฟ สาม นะคะ ก็จะตรงกับคำสั่ง H set ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการกำหนดองศาในแนวราบนะคะ และ เอฟ สี่ นะคะ ก็จะตรงกับคำสั่ง อี ดี เอ็ม ค่ะ ซึ่งเป็นคำสั่งในการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ และโหมดการยิงค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่สามค่ะ โดยกดเข้าที่ปุ่มฟังก์ชันค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อกดเข้ามายังหน้าที่สามแล้วนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ก็จะตรงกับคำสั่งโปรแกรม เอ็ม แอล เอ็ม นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมในการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดค่ะ ต่อมานะคะที่ เอฟ สอง นะคะ จะตรงกับคำสั่ง offset นะคะ และ เอฟ สาม นะคะ เอฟ สาม ค่ะ ก็จะตรงกับคำสั่งโปรแกรม Topo ค่ะ และ เอฟ สี่ นะคะ ก็จะตรงกับคำสั่งโปรแกรม เอส โอ นะคะ หากเรานะคะกดปุ่ม อี เอส ซี นะคะ ตัวตัวกล้องนะคะ เขาก็จะแสดงขึ้นมาเกี่ยวกับข้อมูลของตัวกล้องนะคะ จี เอ็ม ห้าห้า นะคะ ก็จะเป็นชื่อรุ่นนะคะ S N นะคะ ก็จะเป็น serial ของตัวกล้องนะคะ เวอร์ชันนะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชันของตัวกล้องณปัจจุบันค่ะ job จุด อาร์ เอส สอง นะคะ ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราเข้าค้างไว้อยู่ณตอนนี้นะคะ สำหรับการแนะนำปุ่มฟังก์ชันการเข้าใช้งานนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำปุ่มฟังก์ชันการเข้าใช้งานต่างๆนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ TOPCon รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบห้า ฟังก์ชัน SDR ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจนะคะ ที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจนะคะ ศูนย์รังสิต ร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ